ช่วงนี้นะคะเรามีความคืบหน้าการชุมนุมคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคุณวารุณีซื่อสัตย์สกุลชัยรายงานค่ะคุณวารุณีคะ
แกนนำสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้มีการนัดหารือบรรดาแกนนำที่คัดค้านการต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมด่วนค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการทำความชี้ความชี้แจงเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบฉบับนี้ค่ะ โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะแกนนำกลุ่มต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมได้เรียกประชุมบรรดาแกนนำและสสของพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงแกนนำกลุ่มคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมหารือที่ร้านอาหารเมธาวลัยสอนแดงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะหลังนายกรัฐมนตรีประกาศชี้แจงทำความเข้าใจร่างพรบนิรโทษกรรมโดยขอให้รอฟังการพิจารณาในขั้นตอนของวุฒิสภาก่อนซึ่งการหารือด่วนในครั้งนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมถ่ายภาพได้นะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นการหารือถึงท่าทีต่อไปของกลุ่มคัดค้านว่าจะมีความเคลื่อนไหวในการคัดค้านร่างดังกล่าวนี้อย่างไรต่อไปค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวารุณีค่ะแล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้จะมีการยกระดับการชุมนุมอีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์